แวนการ์ด V Series แกะกล่อง
สวัสดีครับ ผมไฟเตอร์ไมวันนี้ผมจะมารีวิว V-CP05 เป็นพลังใหม่ของทีมโรงเรียนมิยาจิทั้ง 5 clan ก่อนเข้าสู่เนื้อหาหลักขอกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับสำหรับการ์ดชุดนี้เป็นของเสริม 1. รอยัลพาลาดิน 2. โอราเคิลทิงแทง 3. นุบาทามะ 4. นารุคามิ และ 5. โกพาลาดิน โดย 1 กล่องบรรจุอยู่ที่ 20 ซอง ในราคาแยกซอง ซองละ 40 บาท ตกกล่องละ 800 บาท ถ้าซื้อทั้งกล่องจะแถม SP Pack ในซองมีการ์ดทั้งหมด 8 แบบ โดยสินค้าชุดนี้จะมีทั้งหมด 61 แบบ แบ่งเป็น XVR 1 แบบ SVR 5 แบบ VR 5 แบบ Triple Rare 8 แบบ Double Rare 12 แบบ Rare 17 แบบ และ SP อีก 12 แบบ ยังไม่พอ ยังมีการ์ด rate พิเศษอีกหนึ่งแบบ นั่นก็คือ Gold Rare ตัวการ์ดจะเป็นสีทองล้วนนะครับ เป็นตัวเริ่มของโอราเคิลนั่นเอง ต่อไปเราไปชมการ์ดในชุดนี้กันเลยครับ มาเริ่มกันที่ใบแรก เริ่มจาก clan รอยัลพาลาดิน อัศวินผู้โดดเดี่ยว แกนสล็อต มี skill call ช่องแวนการ์ด Blaster Blade ของคุณทั้งหมดที่อยู่บนช่องแวนการ์ดหรือช่อง rear guard ของคุณได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10,000 เป็นการ์ดที่ buff พลังให้กับ Blaster Blade นะครับผม และยังมี skill call ช่องแวนการ์ดใน turn ของคุณ ถ้าแวนการ์ดของคู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่า circle แถวหน้าของคุณที่มีคำว่า Blaster Blade จะกลายเป็นช่องแวนการ์ด Blaster Blade โจมตีแล้วสามารถ drive check ได้นะครับ เพราะเป็นช่องแวนการ์ดนั่นเอง ต่อไปราชาแห่งความจริงกอร์ดอน มี skill call ช่อง rear guard ใน turn ของคุณ Blaster Blade ของคุณทั้งหมดที่อยู่บนช่องแวนการ์ดหรือช่อง rear guard ของคุณได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5,000 ถ้าแถวตั้งเดียวกับ unit นี้มี Blaster Blade ของคุณอยู่ unit นี้ได้รับความสามารถ Boost เอาไว้เล่นคู่กับ Blaster Blade นะครับ ถ้ายืนคู่กับ Blaster Blade แล้วก็จะได้รับ skill Boost นะครับ ต่อไปอัศวินแห่งพินทิสตัน มี skill auto ช่อง rear guard เมื่อลงสนามถ้าแวนการ์ดของคุณเป็นเกรด3หรือสูงกว่า counter blast 1ค้นหาการ์ดที่มีคำว่า Blaster Blade จากกองการ์ดของคุณไม่เกิน 1 ใบ แสดงและนำกลับขึ้นมือ จากนั้นสลับกองการ์ด เป็นการ์ดที่ช่วยค้นหา Blaster Blade นะครับผม ต่อไป ปราชญ์แห่งพลังไบลอน มี skill auto ช่องแวนการ์ดหรือช่อง rear guard เมื่อการ์ดใบอื่นของคุณลงสนาม unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 3,000 จนจบ turn บวกพลังได้เรื่อยๆนะครับ และยังมี skill active ช่อง rear guard turn ละ 1 ครั้ง ถ้า damage zone ของคุณมีการ์ดมากกว่าคู่แข่ง soul blast 1ทิ้งมือของคุณ 1 ใบ จั่ว 2 ใบ เป็นการ์ดที่ช่วยเปลี่ยนมือได้นะครับผมถ้า damage ของเรามีมากกว่าฝ่ายตรงข้าม ต่อไปปราชญ์อาวุโสบารอน มี skill auto ช่อง rear guard turn ละ1ครั้ง เมื่อ unit อื่นของคุณโจมตีในการต่อสู้นั้น คุณสามารถทำให้ unit นั้นบวกพลังโจมตี 5,000 ได้ ถ้า unit นั้นได้รับพลังโจมตี 5,000 และเป็นเกรด 3 หรือสูงกว่า counter blast 1 retire unit นี้ unit นั้นได้รับ1 critical จนจบ turn เป็นการที่ช่วยบวกพลังและบวกคริให้กับเกรด 3 หรือสูงกว่านะครับผม ต่อไปเอลผู้นำทางวิญญาณ มี skill auto ช่อง rear guard เมื่อการ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์ของคู่แข่งลงช่องการ์ดจากมือ ถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรด 3 หรือสูงกว่า counter blast 1จั่ว1ใบ ต่อไปอัศวินงดงามเฮนกิส มี skill auto ช่อง vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี soul blast การ์ดเกรด3 2ใบ คุณ call การ์ดจากมือของคุณกี่ใบก็ได้ลงช่อง rear guard unit เหล่านั้นได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10,000 จนจบ turn ถ้าคุณมี rear guard 3 ใบหรือมากกว่า ในกรณีคู่แข่งทำการ call การ์ดจากมือลงช่องการ์ดใน turn นี้หากไม่ call พร้อมกัน 2 ใบหรือมากกว่า จะไม่สามารถทำการ call ได้ เป็นการ์ดที่ช่วยทำ wave ได้นะครับ แต่ต้อง soul blast การ์ดเกรด3ถึง 2 ใบ ต่อไปอัศวินแห่งความมุ่งมั่น ลาโมลักมี skill active ช่อง rear guard ถ้าคุณมี unit 5 ใบหรือมากกว่า counter blast 1 unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10,000 จนจบ turn ถ้าสนามเต็มแล้วก็สามารถ buff พลังให้กับตัวเองได้นะครับ ต่อไปเคลียวไบยูนิคอนมี skill auto ช่อง rear guard เมื่อการ์ดใบนี้ลงสนาม ถ้าคุณมี unit แถวหน้า 3 ใบ soul charge 1ใบ ช่วยเติม soul ได้นะครับ และยังมี skill auto ช่อง rear guard เมื่อการ์ดใบนี้ลงสนาม ถ้าคุณมี unit 5 ใบหรือมากกว่า unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5,000 จนจบ turn ต่อไปอัศวินผู้คงกระพันเออารีนามี skill พิทักษ์ คุณสามารถใส่การ์ดที่มีความว่าพิทักษ์ได้ไม่เกิน 4 ใบในกองการ์ด และยังมี skill auto ช่องการ์ด เมื่อลงสนามทิ้งมือ 1 ใบ และ unit ของคุณ 1 ใบจะไม่ถูกฮิตจนจบการต่อสู้นั้น เป็น perfect guard นะครับ และยังมี skill auto ช่อง vanguard เมื่อลงสนาม จั่ว1ใบ ทิ้งการ์ดบนมือของคุณ 1 ใบนะครับ เป็น skill ที่ช่วยในการเปลี่ยนมือได้นะครับผม ต่อไปพลักเอนเซนเตอร์มี skill auto ช่อง rear guard turn ละ 1 ครั้ง เมื่อบลัสเตอร์เบดของคุณลงสนาม soul charge 1ใบ ถ้าบน damage zone ของคุณไม่มีการ์ดหงายหน้าอยู่ counter charge 1ใบ เป็นการ์ดที่มี skill ในการเติม soul และช่วยหงาย dam ได้นะครับ ต่อไปมาดู clan โอราเคิลกันเลยครับ ใบแรก เทพธิดาจันเพนสุคุโยมิ มี skill active ช่อง vanguard turn ละ 1 ครั้ง counter blast 1ทิ้งการ์ดบนมือของคุณ 1 ใบ เลือกการ์ดจาก soul ของคุณที่มีคำว่าซุคุโยมิไม่เกิน 3 ใบ จั่วการ์ดตามจำนวนใบที่เลือกนั้น ถ้าจั่ว3ใบ คุณดูการ์ดใบบนสุด 5 ใบของตัวเอง เลือกการ์ดไม่เกิน 2 ใบ จากนั้นนำไปเรียงไว้ใบบนสุดของกองการ์ดเรียงลำดับได้ตามใจชอบ จากนั้นนำการ์ดที่เหลือเรียงไว้ใต้กล่องได้ตามใจชอบ อย่างการ์ดที่มี skill จั่วตามซึคุโยมิที่อยู่ใน soul นะครับผม แต่จั่วได้ไม่เกิน 3 ใบ และยังมี skill auto ช่อง vanguard เมื่อคุณได้เช็คพบเจอ trigger 2 ใบหรือมากกว่าใน turn นี้ unit แถวหน้าของคุณ 3 ใบ ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10,000 จนจบ turn ต่อไปเทพธิดาจันทร์ครึ่งดวงซึคุโยมิ auto ช่อง vanguard เมื่อเริ่มต้น ride phase ของคุณ ดูการ์ดใบบนสุดของเรา 5 ใบนำการ์ด 1 ใบกลับขึ้นมือ จากนั้นนำการ์ดที่เหลือเรียงไว้ใต้กล่องได้ตามใจชอบ และทิ้งการ์ดบนมือของคุณ 1 ใบ ถ้าทิ้งเป็นเทพธิดาจันทร์เพ็ญซึคุโยมิ ride การ์ดใบนั้นในสภาพ stand และคุณจะไม่สามารถ ride ได้อีกใน turn นี้ เป็นการ์ดที่ช่วยหาของได้นะครับผม และถ้าทิ้งเป็นเทพธิดาจันทร์เพ็ญซึคุโยมิจะสามารถ ride ได้ในสภาพ stand นะครับ เป็น skill เหมือนเชไลนะครับผม และยังมี skill call ช่อง vanguard หรือช่อง rear guard ในการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีใส่ vanguard ถ้าใน soul ของคุณมีเทพธิดาจันเซี่ยวซึคุโยมิ unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 3,000 โจมตี 12,000 นั่นเอง ต่อไปเทพธิดาจันเซี่ยวซึคุโยมิ มี skill auto ช่อง rear guard เมื่อเริ่มต้น ride phase ของคุณ ถ้าใน soul ของคุณมีเหยี่ยวเทพอีจีเบียวชิอยู่ดูการ์ดใบบนสุดของกองเรา 5 ใบนำการ์ด1ใบกลับขึ้นมือ จากนั้นที่เหลือเรียงไว้ใต้กล่องได้ตามใจชอบ และทิ้งมือ1ใบ ถ้าทิ้งเป็นเทพธิดาจันทร์ครึ่งดวงซุคุโยมิ ride การ์ดใบนั้นในสภาพ stand และคุณจะไม่สามารถ ride ได้อีกใน turn นี้ เป็นการ์ดที่ช่วยหาของได้ในช่วง ride phase นะครับผม ต่อไปเจ้าหญิงในตาปีศาจยูริเอล มี skill auto ช่อง vanguard หรือช่อง rear guard เมื่อคุณทำการดูกองการ์ดของคุณด้วยความสามารถใน turn ของคุณ สามารถ soul charge 1ใบ เป็นการ์ดที่ช่วยเติม soul ได้นะครับ และยังมี skill auto ช่อง vanguard เมื่อ unit นี้โจมตีฮิตสามารถ counter blast 1จั่ว2ใบ ต่อไป Battle Sister มาคารอน มี skill auto ช่อง rear guard turn ละ1ครั้ง เมื่อคุณดูการ์ดจากกองของคุณด้วยความสามารถใน turn นี้ unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10,000 จนจบ turn ถ้ามีการ2กองแล้วก็จะบวก 10,000 นะครับ ต่อไป Maiden of Liba มี skill auto ช่อง vanguard หรือช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ถูก boost และโจมตีใส่ vanguard counter blast 1จั่ว1ใบ และยังมี skill active ช่อง rear guard turn ละ 1 ครั้ง ทิ้งการ์ดจากมือของคุณ 1 ใบ unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10,000 จนจบ turn มีความสามารถในการ buff พลังให้กับตัวเองนะครับ และถ้าถูก boost จะได้ counter blast 1จั่ว1ใบ ต่อไปฟูจิริเมกัส มี skill active ช่อง vanguard หรือช่อง rear guard turn ละ 1 ครั้ง counter blast 1 soul blast 1 vanguard ของคุณที่มีคำว่าเมกัสในชื่อการ์ด1ใบ จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10,000 และบวก1 drive จนจบ turn เอาไว้เล่นคู่กับสายเมกัสนะครับผมเป็นตัวช่วยบวก drive นั่นเอง ต่อไป Convoy Angel มี skill auto เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งจากมือใน turn คุณ คุณสามารถนำการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul ได้ ต่อไปกระต่ายขาวแห่งอินาบะ มี skill auto ช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost ให้กับแวนการ์ดเกรด3นำการ์ดจากมือของคุณ1ใบเข้าสู่ soul จั่ว1ใบ เป็นการที่ช่วยเปลี่ยนมือได้นะครับ โดยการที่เรานำมือของเรา1ใบเข้าสู่ soul นะครับ ต่อไป Diviner Angel มี skill auto เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งจากมือใน turn คุณ counter blast 1จั่ว1ใบ ต่อไป Coral Witch Sasa มี skill พิทักษ์ สามารถใส่การ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์ได้ไม่เกิน4ใบในกองการ์ด และยังมี skill auto ช่องการ์ด เมื่อการ์ดใบนี้ลงสนาม ทิ้งมือ 1 ใบ และ unit 1 ใบของคุณจะไม่ถูกฮิตจนจบการต่อสู้ เป็น skill Perfect Guard นะครับ และยังมี skill auto ช่อง vanguard เมื่อลงสนาม จั่ว1ใบ จากนั้นทิ้งการ์ดบนมือของคุณ 1 ใบนะครับ เป็น skill ที่ช่วยเปลี่ยนมือได้นะครับผม ต่อไปมาดู clan นารุคามิกันเลยครับ ใบแรก Eraser Gauntlet Blaster Dragon มี skill call ช่อง vanguard ใน turn ของคุณต่อจำนวน rear guard แถวหน้าของคู่แข่งที่ไม่มี unit อยู่ทุกๆ 1 ช่อง unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5,000 และบวกอีก1 critical เป็น skill ที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับ เพราะแวนการ์ดจะโจมตีสตาร์ทที่ 3 cri เลยทีเดียว และยังมี skill active ช่อง vanguard counter blast 1ทิ้งมือของคุณ 1 ใบ bind rear guard แถวหน้าของคู่แข่งทั้งหมด และคุณสามารถเคลื่อนย้าย rear guard แถวหลังทั้งหมดของคู่แข่งไปยังช่อง rear guard ในแถวตั้งเดียวกันได้ ต่อไป Eraser แห่งดาบภูตโจโอ มี skill auto ช่อง vanguard หรือช่อง rear guard เลือกแถวตั้ง1แถว bind rear guard แถวหน้าของคู่แข่งในแถวที่เลือก และสามารถเคลื่อนย้าย rear guard ของคู่แข่ง1ใบที่อยู่ในแถวหลังในแถวตั้งของ rear guard ใบนั้น เคลื่อนย้ายมาแถวหน้าได้ เป็น skill ที่เลือก bind แถวหน้าของฝ่ายตรงข้ามได้นะครับผมและนำ rear guard ที่อยู่แถวหลัง กลับขึ้นมาแถวหน้าได้นะครับ และยังมี skill auto ช่อง rear guard turn ละ1ครั้ง เมื่อจบการต่อสู้ที่แวนการ์ดของคุณโจมตี ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard แถวหน้า counter blast 1 stand unit นี้ทำ wave ได้นะครับ ต่อไป Thunder Break Dragon มี skill call ช่อง vanguard ถ้าแวนการ์ดของคู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่า ในกรณีที่ unit นี้จะทำการโจมตี unit แถวหน้าของคู่แข่งทั้งหมด และยังมี skill active ช่อง vanguard หรือช่อง rear guard turn ละ1ครั้ง counter blast 1คู่แข่งเคลื่อนย้าย rear guard ในแถวหลังของตัวเองอย่างละ1ใบไปยังช่อง rear guard แถวหน้าที่ไม่มี unit อยู่ ถ้าแถวหน้าฝ่ายตรงข้ามโล่งแล้วก็สามารถกด skill นี้ได้นะครับทำให้แถวหลังของฝ่ายตรงข้ามเลื่อนมาข้างหน้า และ unit นี้จะโจมตีแถวหน้าทั้งหมดนะครับ ต่อไปกองทัพ Eraser ขั้นสูงซุยตัน มี skill auto ช่อง rear guard เมื่อ rear guard ของคู่แข่งถูก bind ใน turn คุณ unit นี้และ Eraser Gauntlet Blaster Dragon ที่อยู่ช่อง vanguard หรือช่อง rear guard ทั้งหมดจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5,000 จนจบ turn เป็นการ์ดที่มี skill buff พลังให้กับตัวเองและ Gauntlet Blaster Dragon นะครับ และยังมี skill auto ช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีใส่ vanguard ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard แถวหน้านำ unit นี้เข้าสู่ soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ ต่อไป Dragon Dancer ไลไล มี skill auto ช่อง vanguard หรือช่อง rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard หรือการโจมตีที่ unit นี้ boost hit vanguard คุณสามารถดูการ์ดใบบนสุดของคุณ 7 ใบ แสดงการ์ด Thunder Break Dragon จากกองการ์ดไม่เกิน 1 ใบนำกลับขึ้นมือ และสลับกองการ์ด ถ้าคุณนำกลับขึ้นมือและ unit นี้อยู่บนช่อง rear guard นำ unit นี้เข้าสู่ soul เป็นการ์ดที่ช่วยหา Thunder Break Dragon นะครับผม และถ้าอยู่ช่อง rear guard จะได้เติม soul อีกด้วย ต่อไป Land Shocker Dragon มี skill active ช่อง vanguard counter blast 1 soul blast 1เลือก rear guard แถวหน้าของคู่แข่ง 1 ใบ bind การ์ดใบนั้น ถ้า bind unit ของคุณ 2 ใบที่อยู่แถวตั้งเดียวกันกับ unit นั้น จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5,000 จนจบ turn เป็นการที่ช่วย bind แถวหน้าของคู่แข่ง 1 ใบนะครับผม และยังมีความสามารถในการ buff พลังอีกด้วยทำให้ rear guard ของเราโจมตีแรงยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไป Eraser พิธีการแห่งไฟแคสเตอร์มี skill auto ช่อง rear guard เมื่อลงสนามทิ้งมือของคุณ 1 ใบ เลือก rear guard แถวหน้าของคู่แข่ง 1 ใบ bind การ์ดใบนั้น unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5,000 จนจบ turn ต่อไป Desert Gunner ไกบัน มี skill auto ช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ vanguard ของคุณโจมตี คุณเลือก unit ของคุณ 1 ใบ จนจบ turn unit นั้นได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 3,000 และในการต่อสู้ที่ unit ถูกเลือกนั้นโจมตี คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์จากบนมือได้ ต่อไป Dragon Dancer เอลุยซามี skill พิทักษ์ สามารถใส่การ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์ได้ไม่เกิน 4 ใบ และยังมี skill auto ช่องการ์ด เมื่อลงสนามทิ้งมือของคุณ 1 ใบ และ unit 1 ใบของคุณจะไม่ถูกฮิตจนจบการต่อสู้ และยังมี skill auto ช่อง vanguard เมื่อการ์ดใบนี้ลงสนามจั่ว1ใบ จากนั้นทิ้งมือของคุณ 1 ใบนะครับ เป็นการที่ช่วยเปลี่ยนมือนั่นเอง ต่อไปเป็น clan นุบาทามะ ใบแรก อสูรมังกรนินจาจะเมียคองโก มี skill auto ช่อง vanguard เมื่อลงสนามและเมื่อจบ turn ของแต่ละฝ่าย คู่แข่งเลือกการ์ดจากมือตัวเอง 6 ใบ ทิ้งการ์ดที่เหลือทั้งหมด ถ้าคุณมีการ์ดเกรด3ใน soul คู่แข่งจะเลือก 4 ใบแทนการเลือก 6 ใบ เป็นการ์ดที่มีความสามารถในการจำกัดมือของฝ่ายตรงข้ามนะครับผม และถ้าใน soul ของเรามีการ์ดเกรด3แล้วก็จะจำกัดแค่ 4 ใบแทน ต่อไปสัตว์นินจาทามาฮากาเนะมี skill auto ช่อง rear guard เมื่อลงสนาม soul blast 1เลือก rear guard ของคู่แข่ง 1 ใบนำกลับขึ้นมือ ถ้านำกลับขึ้นมือ คู่แข่งเลือกทิ้งมือของตัวเอง 1 ใบ และยังมี skill call ช่อง rear guard ถ้าคู่แข่งมีการ์ดบนมือ 4 ใบหรือต่ำกว่า unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5,000 ต่อไปอสูรมังกรนินจาเทนโดคองโกมี skill auto เมื่อ unit นี้ถูก retire จากช่อง rear guard แถวหน้าใน turn ของคู่แข่ง คุณสามารถจั่วการ์ด1ใบ เป็น skill ที่เอาไว้เล่นคู่กับมากัสสึสตอมนะครับ และยังมี skill auto เมื่อถูก ride ทับ ถ้าคู่แข่งมีการ์ดบนมือ 4 ใบหรือต่ำกว่า คุณสามารถ call การ์ดใบนี้ลงช่อง rear guard ได้ ต่อไปมานินจาแห่งความมุทะลุซูโอมี skill auto ช่อง rear guard เมื่อลงสนามถ้า vanguard ของคุณมีคำว่าอสูรมังกรนินจาจะเมียวคองโก unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5,000 จนจบ turn ในกรณีที่คู่แข่งทำการ call การ์ดจากมือลงช่องการ์ดในการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี หากไม่ call พร้อมกัน 2 ใบหรือมากกว่าจะไม่สามารถทำการ call ได้ ถ้า vanguard ของคุณเป็นอสูรมังกรนินจานะครับ ก็จะสามารถบวกพลังโจมตีให้ตัวเอง 5,000 นะครับ และเมื่อ unit นี้ทำการโจมตีฝ่ายตรงข้ามจะต้องป้องกัน 2 ใบหรือมากกว่านะครับ ต่อไปนินจาปีศาจซึมูจิบาโชมี skill auto ช่อง rear guard turn ละ1ครั้ง soul blast 1คู่แข่งเลือกการ์ดบนมือของตัวเอง1ใบ ทิ้งการ์ดใบนั้น unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10,000 ตามจำนวนเกรดของการ์ดที่ทิ้ง จากนั้นคู่แข่งแสดงการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดตัวเอง 1 ใบ แล้วนำกลับขึ้นมือ ต่อไปมานินจาแห่งการเนรเทศ มิซึคาเซมี skill auto ช่อง rear guard เมื่อลงสนาม soul blast การ์ดเกรด3ใน turn นั้น คู่แข่งจะไม่สามารถ call การ์ดที่เกรดเหมือนกัน ที่ตัวเองเคย call ใน turn นี้ลงช่องการ์ดจากมือได้ เป็นการ์ดที่ช่วยในการจำกัดเกรดในการ call ลงช่องการ์ดนะครับ เอาไว้เล่น combo กับท่าปิดนั่นเอง ต่อไปมังกรนินจาไดโดคุมี skill auto เมื่อถูก retire จากช่อง rear guard ใน turn ของคู่แข่ง คุณสามารถจั่วการ์ดหนึ่งใบไว้เล่นคู่กับมากัสสึสตอมนะครับ ต่อไปมังกรนินจาโคคุโจ มี skill auto ช่อง rear guard หรือช่องการ์ดเมื่อการ์ดใบนี้ลงสนามจากมือ ถ้า damage zone ของคุณไม่มีการ์ดหงายหน้าอยู่ counter charge หนึ่งใบเป็นการที่ช่วยหงาย dam นะครับ ต่อไปมาดู clan โกลด์พาลาดินกันเลย ใบแรกราชสีห์แห่งอัคคีที่ลุกโชนพลาสติน่าเอเซล มี skill active ช่อง vanguard counter blast 1ในการ drive check ครั้งที่ 1 ของ turn นี้จะเปลี่ยนเป็นคุณสามารถดูการ์ดใบบนสุดของคุณ 2 ใบนำการ์ด 1 ใบเข้า trigger zone และอีก 1 ใบ call ลงช่อง rear guard ถ้าใน soul ของคุณมีเกรด3จำนวน 2 ใบหรือมากกว่า จะเปลี่ยนแปลงการ drive check ครั้งที่ 2 เป็นต้นไปด้วย เป็นการ์ดที่มี skill ในการ drive check และ call เป็นเวลาเดียวกันนะครับผมทำให้เติมสนามในช่วง drive check เจอ trigger ได้นะครับ ต่อไปโซ่ทมิฬฮาเคดิน มี skill auto ช่อง rear guard เมื่อลงสนาม counter blast 1ทิ้งมือของคุณ 1 ใบ คุณสามารถดูการ์ดใบบนสุดของคุณ 3 ใบ call การ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard จากนั้นสลับกองการ์ด ถ้า vanguard หรือช่อง rear guard ของคุณมี ป้อมปราการโซ่เหล็กทมิฬโฮเอล คุณสามารถจั่วการ์ด1ใบ เป็นการที่ช่วยเติมสนามได้นะครับ ต่อไปป้อมปราการโซ่เหล็กทมินโฮเอลมี skill call ช่อง rear guard unit อื่นของคุณที่ลงช่อง rear guard แนวแถวตั้งเดียวกันกับ unit นี้ unit นั้นได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5,000 ถ้าบนช่องแวนการ์ดหรือช่อง rear guard ของคุณมีโซ่ทมินฮาเคดินอยู่ จะได้รับพลังโจมตีบวก 10,000 แทนบวก 5,000 เป็นการที่ช่วย buff พลังให้กับการ์ดที่ลงช่องเดียวกันกับ unit นี้นะครับ แต่ถ้าบนสนามมีโซ่ทมินฮาเคดินอยู่จะบวก 10,000 แทนนะครับ ต่อไปไปดูการ์ดสุ่มฟอยล์ในกล่องกันเลยครับ เข้าสู่ช่วงโชว์การ์ด rate พิเศษกันนะครับ จะเริ่มจาก XVR นะครับผม เป็นอัศวินผู้โดดเดี่ยวแกนสล็อตนะครับผม เป็นฟอยล์ full art ลูกคลื่นนะครับผม แล้วก็ตรงกลางจะมีปั๊มทองเป็นรูปเซนโดไอจีนะครับผม แล้วก็เป็นชื่อ clan นะครับรอยัลพาลาดินนะครับ ก็มีชื่อของอัศวินผู้โดดเดี่ยวแกนสล็อตนะครับผมจะเป็นภาษาอังกฤษครับ แล้วก็มีตา clan ด้วยครับเนี่ยครับ ต่อไปมาดู rate SVR กันนะครับผม เริ่มจากอสูรมังกรนินจาจะเมียวคองโกนะครับ เป็นฟอยล์ full art ลูกคลื่นนะครับผม ข้างหลังเป็น background สีแดงนะครับ แล้วก็มีขอบสีทองนะครับผม เป็นรอยคลื่นพลังครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเหมือน flavor text นะครับผมนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่น ต่อไป อัศวินผู้โดดเดี่ยวแลนสล็อตนะครับผม เป็นฟอยล์ full art ลูกคลื่นนะครับผม แล้วก็ background รอบนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับ จะเป็นเหมือนสีตาม clan เลยครับผม แล้วก็จะเป็นขอบสีทอง แล้วก็ตรงนี้จะเป็น flavor text นะครับ ต่อไปเทพธิดาจันเพนซึคุโยมิครับผม เป็นฟอยล์ full art ลูกคลื่นนะครับ แล้วก็ background จะเป็นสีเหลืองนะครับผม สีตาม clan เลยครับ แล้วก็ขอบจะเป็นขอบสีทอง แล้วก็รอบนี้จะเป็น flavor text นะครับผม แต่อยู่คนละฝั่งกับอีกใบหนึ่งนะครับ ต่อไปครับ Eraser Gauntlet Buster Dragon นะครับผม เป็นฟอยล์ full art ลูกคลื่นนะครับ แล้วก็ background จะเป็นสีแดงนะครับผมตามสี clan เลย แล้วก็ขอบจะเป็นสีทองนะครับ แล้วก็มี flavor text รอบนี้จะอยู่มุมขวาบนนะครับผม นี่ครับ ต่อไป Platina e c e l นะครับผม เป็นฟอยล์ full art ลูกคลื่นนะครับ แล้วก็ background จะเป็นสีเหลืองนะครับผม สีตาม clan เลยครับ แล้วก็มีขอบสีทอง แล้วก็มี flavor text ครับผมที่เป็นภาษาญี่ปุ่นครับนี่ครับ สวยงามมากเลยครับ จะเป็นนูนๆด้วยนะครับผม ต่อไปมาดู rate SP กันเลยครับ เริ่มจาก Thunder Break Dragon นะครับผม เป็นฟอยล์ full art นะครับผม เป็นแบบเรียบนะครับ ต่อไปปราดแห่งพลัง ไบรอนครับผม เป็นฟอยล์ full art เหมือนกันเลยนะครับ อาจจะไม่มีอะไรนูนมาเลยครับผม ต่อไป สัตว์นินจาทาบาฮากาเนะ เป็นของนุบาทามะนะครับผมเป็นฟอยล์ full art นะครับผม เป็นแบบเรียบนะครับ ต่อไปเทพธิดาจันทร์ครึ่งดวงซึคุโยมิครับผมเป็นเกรด2ของซึคุโยมินะครับ เป็นฟอยล์ full art นะครับผม แบบเรียบนะครับ ต่อไปครับผม Maiden of Libra นะครับผม เป็นฟอยล์ full art นะครับผม แบบเรียบเหมือนกันนะครับ ต่อไป มานินจาแห่งความมุทะลุซูโอนะครับผมเป็นของนุบาทามะเหมือนกันนะครับ เป็นฟอยล์ full art นะครับผมแบบเรียบนี่ครับ แบบเรียบเลย ต่อไปนะครับ Eraser แห่งดาบภูตโจโอนะครับผม เป็นของนารุคามิ เป็นฟอยล์ full art นะครับผมแบบเรียบครับ นี่ครับ ต่อไปครับ ราชาแห่งความจริงกอร์ดอนนะครับผม เป็นฟอยล์ full art แบบเรียบนะครับ ต่อไปนะครับ โซ่ทมินฮาเคดินนะครับผม เป็นของโกพาลาดินนะครับ เป็นฟอยล์ full art นะครับผมแบบเรียบนะครับ ต่อไปนะครับ อัศวินแห่งพินทิสตันนะครับผม เป็นฟอยล์ full art นะครับผมแบบเรียบนะครับ นี่เลย ต่อไปนะครับผม ป้อมปราการแห่งโซ่ทมินโฮเวลนะครับ เป็นฟอยล์ full art นะครับผมแบบเรียบนะครับ ต่อไปนะครับ เทพธิดาจันเซี่ยวซึคุโยมินะครับผมเป็นเกรดหนึ่งของซึคุโยมินะครับ เป็นฟอยล์ full art แบบเรียบนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ อ่านทุกคอมเมนต์สำหรับวันนี้ไฟเตอร์ไม้ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ